คนที่หายไปจากชีวิตคุณ เวลานี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง คนคนนี้เรามาส่องชีวิตของเขา คนที่เดินจากคุณไป คนที่หายไปจากชีวิตคุณ ความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไรบ้าง คนคนนี้เวลานี้เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้เขาเดินออกจากคุณไป เรามาส่องชีวิตเขาว่าเขาเป็นอย่างไร คนคนนี้ เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอม5 ใบนะ เขามีความเป็นอยู่อย่างไร คนคนนี้ คนที่หายไปจากชีวิตคุณ เวลานี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เป็นคลิปโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ชาวธาตุดินใต้สำรับ เวลานี้ก็ส่องคุณนะ คนที่เดินจากคุณไป คนที่หายไปจากชีวิตคุณ เวลานี้เขายังคิดถึงคุณนะ เขาส่องคุณนะ เขาส่องคุณทางโซเชียลคนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันมังกร เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณนะ คนคนนี้เขาอยากจะมาเจรจา เขาอยากกลับมาเจรจาบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ คนคนนี้เขาอยากพูดคุยกับคุณ ชาวธาตุดินประสบกันมังกร2 ใบ เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณ อยากจะมาเจรจาบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากมายคนนี้ เขาเพ้อฝันถึงคุณต่างๆนานา ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขาคิดถึงคุณนะ The World คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง หรือบางคู่บางท่านต่างภาษา คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล เขายังรู้สึกดีกับคุณนะ คนที่หายไปจากชีวิตคุณ Justice คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา คุณคนที่รักความยุติธรรมนี่คือตัวตนของคุณ Justice เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้เวลานี้เขาอยากกลับมานะ เขามีการเงินการงานมั่นคง เขาอยากกลับเข้ามาคุณ เขาอยากกลับเข้ามาดูแลคุณ เขาอยากกลับเข้ามา support คุณ คนคนนี้ เขาจากคุณไป เขาไม่เคยมีความสุข คนคนนี้ เวลานี้เขาคิดอยากกลับเข้ามาคุณนะ เขารู้สึกคิดถึงคุณมาก คนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณนะ คุณเป็นคนมีค่าสำหรับเขามากมาย คนคนนี้ ชาวธาตุดินศกกันมาก่อน The Lover เขารักคุณนะ คนคนนี้เขารักคุณตลอดเวลา เขาไม่เคยลืมคุณนะ เขารักคุณ เพียงแต่เขาไม่เคยแสดงออกคนคนนี้ จากการที่เขาหายไปจากคุณ ในใจของเขาไม่เคยลืมคุณเลย คนคนนี้ The Lover เขารักคุณมากๆ คนคนนี้ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพทุกสิ่งทุกอย่างท่านรับรู้ The Hierophant King of Swords คนคนนี้ของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้สูงมาก คนคนนี้เป็นคนมั่นใจตัวเองสูงมาก คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาอย่างไรก็แล้วแต่เขายังรักคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากกลับมาคุณนะ คนคนนี้ ในใจของเขาไม่เคยลืมคุณนะ The Lover เขารักคุณ เขารักคุณมากๆกว่าคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณ ถึงแม้บางครั้งมีความนิ่งเงียบต่อกัน แต่เขาก็ส่องคุณนะ เขาส่องคุณทางโซเชียล เขารักคุณนะ The Lover เขารักคุณมากๆ คนคนนี้